สวัสดีครับ วันนี้ Crazy Camera กับพาเพื่อนๆมาพบกับกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่เราภูมิใจนำเสนอ วันนี้เราจะเสนอกล้อง Widelux F6B ก็คือเป็นกล้อง ที่ใช้ถ่ายรูปแบบ Panorama นะครับ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยฟิล์ม 135 1ม้วนเนี่ยเราจะถ่ายได้ 36 ช็อตก็คือ 1 เฟรมธรรมดา แต่ว่าเจ้ากล้องตัวเนี้ย1ช็อตอะมันจะใช้ พื้นที่ฟิล์มประมาณ 1.5 เท่าของฟิล์มปกติ ก็คือ 1 ม้วนจะถ่ายได้ประมาณ 19-21 รูปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ากล้องตัวเนี้ย ความพิเศษของมันคือมันจะเป็นการถ่ายแบบ pan ก็คือเนี่ยเราขึ้นชัตเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูว่าเวลา pan เนี่ยมันจะวิ่งดูนะสังเกตนะ1 2อันนี้คือ speed ช้ามาก นะครับ กล้องตัวนี้ความพิเศษก็คือสามารถปรับตั้ง speed ได้ 3 speed 1/15 1/125 และ 1/250 f stop กว้างสุดอยู่ที่ 2.8 ไปจนถึง 11 นะครับ เวลา เราจะใช้งานเราจำเป็นต้องมีการขึ้นฟิล์มก่อน ขึ้นแล้วถึงจะปรับ speed เมื่อกี้ผมโชว์ที่ 1/15 ใช่ไหมคราวนี้ดู 250 เร็วมาก เห็นไหมครับว่าเนี่ยความกว้างของมัน การถ่ายฟิล์มสไลด์เราจำเป็นจะต้อง ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ถ่ายหันหลังให้ดวงอาทิตย์มันจะได้กลายเป็นมุมโพลาไรซ์ของภาพพอเป็นมุมโพลาไรซ์เนี่ยท้องฟ้าจะเข้มฟิล์มสไลด์เป็นฟิล์มที่ต้องการ ความเปรียบต่างที่ไม่มากนัก มันจะเขาเรียกว่าอะไรถ่ายทอดสีสันได้สมจริงที่สุดก็เดี๋ยวเราลองกันดูตรงนี้ก็คิดว่า speed 125 f8 ถึง 5.6ถ้าผมจะเลือกผมก็น่าจะเลือกเป็น f8 เพราะว่าฟิล์มสไลด์ถ่าย under ไว้นิดๆเนี่ยจะสีสวยกว่านะครับก็เดี๋ยวลองกันเลย ตั้งไว้แล้วหมดละก็เดี๋ยวเสร็จ ภาพหน่อย ครับก็เดินมาแล้วตรงนี้เห็นมันมี rim light สวยดีก็เดี๋ยวทดลองถ่ายแบบย้อนแสงดูว่ากล้องตัวเนี้ยจะย้อนแสงแล้วเป็นยังไงนะครับ
ไม่ไว้นางเก่งหรอก
ข้างในนี้น่าจะ ด้านในมันเป็นไดร่มเนาะต้อง F 9
มีสะท้อนน้ำด้วยจริง
หมดละครับก็เมื่อกี้ถ่ายช็อตสุดท้ายไปแล้วก็อย่างที่เห็นว่าเฟรมนะครับจะอยู่ที่ 21 ก็วิธีการกอของเจ้ากล้องตัวนี้ก็คือเหมือนกล้องทั่วๆไปจะมีปุ่มกอนะครับกดไว้ ยกก้านกอขึ้นมา แล้วหมุนไปเรื่อย เข้ามาตามผมมา นานนิดหนึ่ง อ่ะหลุดละ เดี๋ยวเรารอดูกันว่าเป็นไง อากาศสบายๆเย็นๆช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ร้านแวกโก้ครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปกล้องเท่าไหร่แต่ก็เป็นร้านผมนะครับผมเชิญทุกท่านมาเที่ยวกันได้ เอากล้องที่ชอบ เลนส์ที่ใช่อยากใช้อะไรปรึกษาผมได้เนี่ยอย่างตัวเนี้ยเอามาถ่ายวันเนี้ย เป็นกล้องที่ผมโปรดปรานมากเลยแต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกมาถ่ายเพราะว่า เหมือนมันกว้างมากอะเลนส์กว้างๆให้ถ่ายที่แคบเลนส์แคบๆเอาไว้ถ่ายที่กว้างๆลองดู ยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องผมมาตลอดยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามคลิปใหม่ๆกันได้ทุกวันศุกร์นะครับตอนนี้จะพยายามทำออกมาทุกวันศุกร์ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดไปซะก่อนยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เครื่องดื่มโอเคไหมครับคุณที่เครื่องดื่มเป็นไงครับ
เครื่องดื่มอร่อยมากครับยังไงนี้
เป็นไงสดชื่นไหมฮะ
มาเหอะจันทบุรีมีดีกว่าที่คุณคิด
ไหนขออีกสักคำสีสักอึกชื่นใจเติมพลังหน่อยครับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันรูปอะเมื่อไหร่ก็เห็น